สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำแยมสตรอเบอรี่ โอ้เห็นแดงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเอาไปทำแยมนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน แดงมาก เจปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วมันก็ขึ้นตลอดเลย ก็คือเราปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วปีต่อๆไปมันก็ขึ้น พอหน้าหนาวมันก็จะตายนะคะ แล้วหน้าร้อนมันก็ขึ้นขึ้นมาใหม่ นี่การขึ้นของมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครปลูกสตรอเบอรี่ เห็นแบบนี้เหมือนเป็นรากมันนะคะ หรือเป็นเครือมันเห็นไหม แล้วตรงปลายก็จะมี ต้นสตรอเบอรี่เล็กๆ นี่ เอาไปวางไว้ตรงไหนมันก็ เดี๋ยวตรงนี้มันก็ขึ้นกลายเป็นต้นขึ้นมา โอ้ ลูกใหญ่ เห็นไหม แดงมากเลย ถ้าไม่เก็บมันก็จะเน่า เสียดาย จริงๆเจก็ไม่ค่อยกินนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเก็บเอาไปลองทำแยมดู เก็บยังไงก็ไม่หมดสักที โห ลูกใหญ่ เยอะ เยอะมาก อืม มีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวไม่แน่ก็จะให้แฟนเอาไปให้เพื่อนข้างบ้านดีกว่า เพราะว่ามันยังสวยอยู่ เผื่อ ถ้าเป็นออร์แกนิกที่นี่ ถ้าเป็นผลไม้ออร์แกนิก มันก็จะแพงเหมือนกัน นี่ออร์แกนิกเลย คือไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ทำ ไม่มีสารเคมีอะไรทั้งนั้น สวย เสียดาย นี่ ไม่มีวันเกิดใคร ถ้าเป็นวันเกิดเพื่อนนี่ จัดกระเช้าให้ได้เลย สวยมาก เห็นอีกไหม ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำแยมกัน สีสวยมากค่ะ